สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองประจำเช้าวันศุกร์นะคะพี่ๆขาวันศุกร์ที่ สามนะคะพี่ขามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เช่นเคยนะคะพี่ขาน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ขาหนึ่งชุดค่ะ สี่สิบรายการเปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์ค่ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ ชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรับพี่กันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญเสด็จกลับของรัชกาลที่ห้าค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สองเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ ปีหนึ่งสองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ มาในเลี่ยมนะคะด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ปีหนึ่งสี่นะคะพี่ขา รายการที่สี่ค่ะ เป็นพระมเหสวนเนื้อทองผสมเก่าค่ะ พระมเหสวนเป็นเนื้อทองผสมเก่าสามร้อยบาทค่ะ ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะ หกเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ รายการที่แปดค่ะเป็นพระกิ่ง พระกิ่งอนาลโยนะคะพี่ขาของหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะคะ อุดรธานีค่ะ พระกิ่งอนาลโยหลวงปู่ขาวนะคะพี่ขาวัดถ้ำกองเพลนะ อุดรธานีสามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้าเป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองต่อโค้ดนะคะ ใต้ฐานจะมีต่อโค้ดศาลาค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พระกิ่งนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองด้านหลังมียันนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ รายการที่สิบสองค่ะจะเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ สิบสองเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ มีโค้ดนะคะ สิบสามเป็นปิดตาค่ะ คุกลักค่ะ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะคะ ด้านหลังมียันค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญพ่อท่านเขียววัดหงมนค่ะ สองพันห้าร้อยสิบสามนะคะ งานเหมามาใหม่เลยนะคะพี่ขา สิบห้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขา ได้มาจากบ้านแท้ๆเลยค่ะพี่ขา สิบหกค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ ตอกโค้ดนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ มีตอกโค้ดด้วยนะคะพี่ขา ด้านหลังค่ะ สามร้อยบาทนะคะ เจ็ดเป็นเหรียญมังกรคู่ของหลวงพ่อเอียอ่าหลวงปู่หมุนค่ะพี่ขา หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขา สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สิบแปดค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่ขาปีศูนย์สามมาในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะส่งฟรีมีปลายทางค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรค่ะมีต่อโค้ดต่อโค้ดด้านล่างนะพี่นะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ต่อโค้ดด้านล่างนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ ด้านหลังยันชัดเจนค่ะ ยี่สิบสองนะคะ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมค่ะ มีต่อโค้ดนะคะ เป็นเหมือนรูปถ่ายหลวงปู่ทิมด้านหลังค่ะ มีต่อโค้ด มีคุด แล้วก็มี ฝังสมเด็จค่ะ ปู่ทิมนะคะพี่ขารูปถ่ายมาในเลี่ยมต่อโค้ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบสามค่ะจะเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านล่างตรงนี้ภาษาไทยหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขามาในเลี่ยมนะด้านหลังวัดละหารไร่ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทรับสององค์ห้าร้อยบาทไปเลยนะคะพี่ขา ยี่สิบสี่ค่ะเป็นเหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อเขียนค่ะ เหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ขาปีศูนย์ห้านะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบห้าเป็นซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเนื้อดินเก่าค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดต่อโค้ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ปีหนึ่งแปดนะคะพี่ขาต่อโค้ดนะ อ่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมค่ะพี่ขาสามร้อยบาทรับสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้าค่ะ พ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้านะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะพี่นะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาวัดกำแพงนะเก่าสวยค่ะพี่ขารายการที่ยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะสามสิบได้มาคู่กันเป็นจอบค่ะพี่ขาจอบหลวงพ่อไปนะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาปีสองสี่เจ็ดสี่นะคะเออขอไปค่ะสองสี่เจ็ดแปดนะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทรับคู่กันรับห้าร้อยบาทไปเลยค่ะพี่ขา สามสิบเอ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อหาเก่าๆด้านหลังอักขระลายยันต์แล้วก็มีเป็นตัวเลขตรงนี้นะพี่นะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขา สามสิบสองนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะสามร้อยบาทจ้ะ มาในเลี่ยมเลยค่ะพี่ขา สามสิบสามเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ สามสิบสี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาสมเด็จเก่านะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ขาส่งฟรีทุกรายการสององค์ห้าร้อยบาทไปเลยค่ะ สามสิบห้าค่ะพี่ขาจะเป็นสมเด็จเก่ามาในเลี่ยมค่ะ สามสิบหกค่ะ เป็นสมเด็จทรงครุฑนะคะพี่ขา สมเด็จทรงครุฑหลังชฎาค่ะ วัดละคังนะคะพี่ขา สามร้อยบาทจ้ะ สามสิบเจ็ดค่ะ พระผงวัดปากน้ำค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ ด้านหลังยันชัดเจนค่ะ พระไตรปิฎกค่ะ สามสิบแปดเป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินเก่า สามสิบเก้าค่ะ เป็นรูปถ่าย สมเด็จโตมาในเลี่ยมค่ะ ด้านหลังนะคะ สี่สิบเป็นขุนแผนบ้านกลางค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ โอเคค่ะพี่ขาน้องรพีลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ